แต่ถามก่อนเลยไหมให้สิทธิ์คุณถามเขาก่อนเลย
เมื่อวานไปไหนมาคะ
<laughs> ทำไมอะเมื่อวานไปไหนมาถามไม่ได้บอกกันไว้ก่อนเหรอ
บอกแล้ว
เหรอ
บอกหมดแล้วฮะ
อ่ะแล้วทำไมถึงมาถามตรงนี้
หรือว่า
พูดเล่นพูด
เพราะอะไร
โหอย่าง
ไม่
เล่นพูด
ปั่น
ได้นะ
เล่นพูดเล่น
นี่คือเอ็กโหนกระแสจริงๆใช่ป่ะ
พูดเล่น คุณนนกุลคะคุณคิดว่าคุณเป็นคนคลั่งรักไหมคะ
ต้องถามคนโดนครับคิดว่าตัว
ช่วยกันสิ นี่ขนาดกล้องยังเจิกอะเมื่อกี้เนี้ย คือแบบ
ให้คุยกันสองคนได้ไหมเนี่ยรู้สึกแบบไม่อยากมันเขินอ่ะ นนท์ก็ตอบแล้วนี่ไงบอกว่า
ใช่ผมตอบแล้วนี่ไง
ถามคนที่โดนรักข้างไหมข้างไหม
ได้อีก
ได้อีก
จริงเหรอ
ได้
แล้วจริงน้องแอฟเป็นคนคลั่งรักไหม
น่ารักมากครับผมน่ารักมากมีโหมดแบบที่ผมไม่เคยเห็นหน้าจอเลยอย่างเงี้ย
จริงเหรอ อย่างเช่น
ไม่ได้พี่หนุ่ม
จริงเหรอ จริงเหรออย่างเช่นยังไงอ่ะ
พี่แอฟเขาจะมีโหมดขี้อ้อนบ้างเป็นบางทีใช่
จริงเหรอเขาเวลาเขาอ้อนเขาอ้อนยังไงตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่มีไม่มีคำนั้นไม่มีคำ
เอาไม่
ไม่มีไม่มีไม่มี
นั้นไม่มีคำว่าตัวเองไม่มีคำว่าตัวเอง
เหรอ
ไม่มี
ครับ
ไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีแบบไม่มีแบบที่พี่หนุ่ม
นอน
อ๋อนอน
ชอบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นอน
นอนอย่างเงี้ยมีบ้างครับแบบเสียงอ้อนๆ
นอนหรือยังอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มีบ้างครับผม
หิวจังเลยเนี่ยไปกินอะไรกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอมีไหม
โอ้พี่หนุ่มประสบการณ์เยอะ
คำถามเบาๆคำถามเบาๆ แม่แอฟเป็นคนยังไงในสายตาของนนกุลขา
สวยน่ารักเรียบร้อย take care คนอื่นเก่งเป็นที่หนึ่งเลยครับผมใช่ครับใช่ครับ
แล้วไอ้จุดเริ่มต้นรู้สึกเอ้ยเราต้องจีบเขาแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรทำไมถึงเริ่มจีบแล้วเริ่มจีบยังไง
ช่วงหนึ่งที่เราป่วยแล้วเหมือนกับพี่เขาก็
อ่า
ส่งข้าวต้มส่งโจ๊กอะไรมาให้เรากินแล้วเรารู้สึกประทับใจในตัวพี่เขาอย่างเงี้ยเรารู้สึกพี่เขาน่ารักจังเลยครับผมเราก็เลยเริ่มรู้สึกประทับใจเริ่มรู้สึกดีกับพี่เขาอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รอให้งานทุกอย่างมันเสร็จก่อนพี่เขาจะเป็นคนเดียวที่ผมเหมือนกับพยายามหาเรื่องคุยต่อถึงแม้ว่าจะจบงานไปแล้วแล้วถ้ามีโอกาสอะไรได้ปุ๊บเราก็จะชวนพี่เขาไปทานข้าวแต่เนื่องจากพี่เขาเป็นมนุษย์สัมพันธ์ดีอยู่แล้วพี่เขาอาจจะนึกว่าแบบผมชวนทานข้าวเป็นปกติเฉยๆเราแฝงไว้อยู่แล้วใช่ใช่
อืม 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 แต่จริงๆเราแฝงความรู้สึกไว้อยู่แล้ว เราแฝงอยู่แล้ว รู้ไหม
ครั้งแรกเลยไม่ได้รู้คือแอฟเป็นคนไปได้อยู่แล้ว
ครั้งแรกนี่ก็คือปิดกล้องแล้ว
น่าจะปิดกล้อง
ค่ะ
แล้วครับปิดกล้องแล้ว
มันเหมือนกับมีช่วงที่แบบได้รู้จักกันลึกๆตอนที่ช่วงนั้นเป็นโควิด แอฟเป็นโควิดแล้วก็เราก็มีการเวิร์กช็อปทางโทรศัพท์อะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นอะไรที่ความสัมพันธ์
ที่
มากกว่าที่กองไงก็จะไม่คุยอะไรลึก
อ่ะแล้วไปรู้ตอนไหนดีกว่ารู้ตอนไหนว่าเขาจีบอ่ะ
คือไอเหตุการณ์ในโรงหนังนะฮะที่เราไปดูหนังด้วยกันสองคนแล้วผมก็ถามพี่เขาว่าแบบถามเล่นๆนะฮะถามเชิงโจ๊กว่า ถ้าเกิดจะคุยกับพี่นี่ต้อง พูดว่าอะไรนะสัญญาต้องทำสัญญาเหมือนเชนกับหยินไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือมันลิงก์เหมือนในละครในละครมันเป็นแบบ เหมือนต้องทำสัญญาเป็นแฟนกันแค่3 เดือนอะไรประมาณเนี้ยค่ะประมาณเนี้ย
ใช่อันนั้นเป็นจุดแรกที่ผมชัดว่าโอเคผมจะไม่ได้ให้มันคลุมเครือแบบนี้นะผมอยากจะ คุยกับพี่เขาอย่างเงี้ย
จริงจังแล้วนะ
แต่ว่าชวนกันไปดูหนังก็ต้องรู้แล้วแบบว่าไปเดทแม่มันคือการเดทนะแม่
แต่วันนั้นมันเหมือนไม่ได้ตั้งใจนะจริงๆคือไปทานข้าวเสร็จเราก็อะไรก็ไม่รู้แล้วก็เราก็ไปดูหนังต่อไม่ได้แบบ
อืม
ตั้งใจชวนวันนี้ไปดูหนังกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ในโรงหนังจับมือกันไหม
อืม
ขออนุญาตค่ะ
<laughs> ขออนุญาตอะไร
หมายถึงเขาขอ
ขออนุญาตใช่ไหม
อ๋อเออใช่ใช่ผมไม่ได้พูดว่าถ้าจะคุยกับพี่ผมบอกว่าถ้าเกิดจะขอจับมือพี่
เออเขาขอ
นั่นไงเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะโอ
ถ้าขอจะจับ้
ย
ถ้าขอจะจับมือพี่เนี่ยต้องเซ็นสัญญากับเหมือนหญิงกับเชนไหม
ก็คือ หนีพ่อไม่พ้น เหมือนในละครไหม
ครับผม
อย่างงี้
แล้วผมจำได้ว่าพี่เขาไม่ได้ตอบอะไรแล้วผมก็
ผมก็จับเลย
ค่อยๆค่อยๆไม่ใช่แบบมับอันนั้นก็
อ๋อเขาทำอย่างนี้กันใช่ไหม
ก็จับเลยนะ
อืม
ก็ค่อยๆค่อยๆ
แล้วเขาว่าไงตอนนั้นครับ
ไม่มีคำตอบอะไรมีแต่ความ
อืม
นิ่งเงียบ
ตาเนี่ยก็ดูหนังไปอ่ะมือเป็นไงมือทำยังไงนะตอนนั้น
ก็พูดเสร็จก็ค่อยๆอย่างเงี้ยค่อยๆค่อยๆค่อยืๆค่อย
อะไรอะไร ห ม ค่ะ
ๆแล้วพอพี่เขาไม่ได้เอามือออก เราก็โอเค
อืม
แล้วก็ตามน้ำไปครับ
เดี๋ยวนะคะ
ฉันไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้อ่ะ จริงฝันที่ไม่กล้าฝันมากอ่ะ
แม่
อ๋อก็คือจับมืออันนั้นคือครั้งแรกที่เราจับมือกันตอนที่แบบ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
วันนั้นคือเป็นถือเป็นวันครบรอบไหมคะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ
ผมจำไม่ได้ผมพูดวันไหนแต่ว่า1 กรกฎาคมน่าจะใช่
ตอนที่นนท์เขาจับมือเราตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
ก็
อบอุ่นไหมอบอุ่นรู้สึกแบบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
butterfly ไหมแม่ butterfly ป่ะ
รู้สึกแบบไหม
โอ้โหเพื่อนไม่ช่วยเลย ไม่เพื่อน เอาแต่ตอนแรกมันก็แวบแรกก็รู้สึกเซอร์ไพรส์แบบ
อืมแม่ไม่มี butterfly เลยเหรอ
ก็ด้วยก็ด้วยแต่ความรู้สึกแรกมันก็เป็นแบบ
เออ
เฮ้ยกล้าเหรอ
ตัวชาไหม
กล้าเหรอ
ตัวชาไหมสู้ไหมแบบทนลุกแบบตัวชาไหม
ขนลุกดีเหรอพ่อ
พ่อ butterfly ก็พอ
เออเออ
โอเคโอเค ชอบกงยูที่สุดแต่รักนนกุลที่สุดใช่ไหม ใช่ไหม
โอ๊ยไม่น่าเลย
ฮะ ชอบกงยูแต่รักนนกุลใช่ไหมตอบค่าคำเดียวก็สบายใจแล้วเนี่ย
โอเค โอเค ก็ได้ค่ะ
ไม่เอาก็ได้สิเอาจากใจจากใจ
เราสาบานแล้วนะแม่
สุดท้ายแล้วผมรู้ว่าความจริงคืออะไรก็โอเคครับ
เอ๊ะ
อ๋อ
อันนี้มันแบบหน้ากล้องอย่างเงี้ย
นี่มันหน้ากล้อง
หน้ากล้อง
เขาเข้าใจตอบนะพี่ชอบ
<laughs>